สวัสดีครับ แล้วผมบอกเลยวันนี้วันจันทร์นะครับ ขอให้มีความสุขกับการทำงาน แล้วก็ขอให้เรามีโชคมีลาภร่วมกันขอให้มีบุญสัมพันธ์ร่วมกันนะครับแล้วก็ขอให้ส่งส่งโชคท้ายปีนะครับก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกๆคน แล้วเมื่อเช้าผมลงไปแล้วสำหรับเลขประจำวันนะครับก็คือเลขวันจันทร์ จะมีสองมีเก้ามีเจ็ดมีสามมันเป๊ะเลยครับมันเป๊ะเลย มันเป๊ะเลยว่าวันนี้ รัฐบาล มันต้องมีสองเก้าเจ็ดมาแน่นอนแต่ผมไม่การันตีว่ามาตัวไหนแต่ผมฟันไปที่เจ็ด ฟันฉี่คนอื่นด้วยส่วนใหญ่คนอื่นจะให้หก เออส่วนใหญ่คนอื่นจะให้หก แต่วันนี้ที่ผมลงให้เมื่อเช้า เป๊ะเลยแล้วตารางที่ผมให้ไปก็ แต่ของผมไม่มีสามครับของผมไม่เด่นสาม นี่อันนี้คือตารางอันนี้ตารางทักษะเมื่อวานนี้ก็เด่นเจ็ด เลขประกอบจะมีสองมีเก้ามีห้ามีแปดมีสี่ แล้วนี่เมื่อเช้าครับ เลขนำโชคสองเก้าเจ็ดแล้วก็สามมันเป๊ะเลยสองเจ็ดเก้าอยากให้มันออกอยู่นะครับสองเจ็ด อ่ะเดี๋ยวผมจะจุดอยากให้มันออกอยู่นะสำหรับสองเจ็ด สองเจ็ดสองเจ็ดเก้าเนี่ย แต่ผมมั่นใจวันเนี้ย ผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าเลข เลขเลขผมมาแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าตัวไหน แต่ตอนนี้ที่ผมชอบหลักๆนะผมชอบ ชอบสองเจ็ด สองเก้า เก้าเจ็ดแล้วก็แปดเก้า เห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาครับ แตกสามตัวแท้ผมว่า ไม่รู้นะครับว่าจะแตกสามตัวไม่แตกแต่ว่าในตารางอ่ะ มันมีครบเลย ไม่มีเลขเจ็ดครับนี่ห้าสองแล้วก็แปด แล้วถ้าถ้าสังเกตดูนะครับคือ เลขห้าแปดนะมันเด่นอยู่ล่างนะครับ ห้าแปดกับห้าแปดมันเด่นอยู่ล่างสองห้ามันเด่นอยู่บน นี่ แม่ฟังเด้อ ห้าแปดนะผมทำนะมันเด่นอยู่ล่างเพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นให้เน้นไปที่ข้างล่าง แต่ถ้าเลขสองห้าน่ะ มันเด่นอยู่บน นี่ มันเด่นอยู่บนครับ แม่แม่กดไลค์กดแชร์มาผมจะปล่อยสายด่วนสายด่วนยังไม่ให้เลยรีบออกไปแล้วเอากดดึงมาขอคนละหนึ่งแชร์ห้าร้อยคนปล่อยสายด่วนเลย ปล่อยในกลุ่มก่อน สายด่วนวันนี้บอกเลยว่าม้ามืดเป็นเลขเก้า ไม่ด่วนหรอกครับมันก็เป็นเลขที่ ที่เป็นเลขเดี๋ยวก็เห็นเดี๋ยวผมบอก กดหนึ่งกดหนึ่งไม่ต้องคิดเยอะครับวันนี้รัฐบาลสูตรที่แม่นที่สุดคือเจ็ดแปดสอง สูตรที่มันแม่นที่สุดคือเจ็ดแปดสองผมให้เจ็ดกับสองผมไม่เปลี่ยนแปลงวันนี้ ผมฟันเจ็ด ผมฟันเจ็ดแต่ถ้าแม่ถามว่าม้ามืดตัวไหนผมให้เก้าแต่ผม ผมให้เก้าแต่ผมก็ยังชอบเจ็ดมากกว่าเก้า ผมผมต้องพูด ผมก็ไม่เปลี่ยนไม่ไม่ไม่เปลี่ยนครับ แต่ถ้าเก้ามาน่ะ ผมอยากให้มันออกเลขแปดเก้ามาก อยากให้ออกเลขแปดเก้ามากครับ เพราะว่า เดือนนี้เดือนสิบสองไม่แน่นะครับเพราะว่า รัฐบาลจะออกแค่รอบนี้แล้วก็จะไปออกปีหน้าเลยวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่แน่รอบนี้อาจจะออกเลขมงคลของรอเก้าปิดท้ายแต่เราก็ผมก็ไม่รู้ว่าเลขมันจะออกเลขตัวไหนเพราะว่าเลขมงคลรอเก้ามีเยอะ ถ้าถ้าเลขมงคลรอเก้านะที่ เลขมงคลรอเก้าที่มีเลขเก้านะก็จะมีศูนย์เก้ามีหนึ่งเก้า มีห้าเก้าครับ มีเก้าเจ็ด แล้วก็มีเก้าแปด มีแค่นี้ แล้วก็อีกอีกตัวหนึ่ง เก้าสาม เก้านะถ้าเก้านะแต่ว่า ถ้าเก้ามา อยู่ข้างล่างนะครับไม่อยู่บน บนจะเด่นเจ็ดสอง แล้วก็หก แต่ผมอยากให้ออกแปดเก้า เพราะว่ารัฐบาลไทยนะครับมันออกมันไหลเลขพี่น้องเออ มันไหลเลขพี่น้องเลขพี่น้องคือเลขที่มันอยู่ติดกันผมก็ยังยืนยืนยันเหมือนเดิมว่า สูตรที่มันแม่นที่สุดคือเจ็ด แปดแล้วก็สองผมก็เลยให้เจ็ดกับสอง เป็นคู่เด่นแล้วผมฟันไปที่เจ็ด จำง่ายๆเอาง่ายๆสูตรเจ็ดแปดสองยังไงมาทุกรอบแล้ววันแล้วรอบนี้ผมก็มั่นใจว่าเจ็ดแปดสองมาแน่นอนแต่ว่าจะจับคู่ตัวไหนส่วนเลขจับคู่นะผมจับให้แค่นี้ ผมจับให้แค่นี้ผมคือ เดี๋ยวให้นี้ด้วยใครที่เล่นนี้แอดมินลงไปแล้ว นี่ผมให้แค่นี้ครับขนมไทยผมให้เจ็ดกับสองเป็นคู่เด่นนะครับแล้วก็ฟันเจ็ดมีสามเจ็ดสี่เจ็ดสองสองหกสองสี่นะแล้วก็ระวังหกเจ็ดกับเก้าแปด เม็ดเดียวผมให้เจ็ดสองสี่นะครับแล้วก็มักแหงเจ็ดเก้าแล้วก็สองเก้านะครับ เจ็ดสองเก้า เก้าเจ็ดสองจะเป็นเลขที่ เป็นเขาเรียกว่าเป็นเลขรองนะครับอืมให้ก็คือไม่ต้องคิดเยอะสูตรที่แม่นที่สุดก็คือเจ็ด เจ็ดกับสองแต่ว่าวันเนี้ย ถ้าเป็นม้ามืดอ่ะมาถ้าล่างนะถ้าถามว่าล่างอ่ะ เด่นตัวไหน ล่างน่ะถ้าล่างถ้าผมดูแล้วนะล่างรอบเนี้ย แปดกับเก้าอยู่ข้างล่างแปดเก้าศูนย์ที่ผมให้เนี่ยแปดเก้าศูนย์แต่ถ้าตัดออกหนึ่งตัวผมขอตัดศูนย์ออกผมขอตัดศูนย์ออกก็จะเหลือแปดกับเก้าแต่ถ้าตัวเดียววัดใจผมว่าเก้ามาล่างรอบนี้ อันนี้ก็คือไม่ผมก็ไม่รู้นะว่าจะขึ้นบนหรือลงล่างแต่ผมว่าเก้าอยู่ล่างแต่เจ็ดกับสองผมนะไปอยู่ข้างบนถ้าเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ นี่ อันนี้จะเป็นเว็บเอ็มไทยที่เขาทำเลขสถิติมาก็จะเห็นเห็นไหมครับว่าเลขแปดเก้าศูนย์มันจะอยู่ข้างล่างและมันเป๊ะกับของผมเลยแล้วเห็นไหมสูตรแล้วสองมันจะอยู่ข้างบน ซึ่งวันนี้เลขธูปที่แม่แม่เห็นน่ะ มันอาจจะแตกสามตัวก็ได้เพราะว่า รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกบ่อยจะมีห้ามีสองแล้วเลขธูปเราก็ออกห้าแปดสองเห็นไหมครับ มันมีโอกาสที่วันนี้ไม่รู้ว่าจะแตกสามตัวหรือไม่หรืออาจจะเข้าสองตัวแต่บอกเลยว่าเลขธูปดอกดอกนี้ครับถ้าจะเล่นห้าแปดอ่ะให้เน้นล่างแต่ถ้าจะเล่นสองห้าให้เน้นบนแต่ถ้าแปดสอง ถ้าแปดสองถามว่าอยู่บนอยู่ล่างนะครับมีโอกาสมาได้ทั้งบนทั้งล่างสำหรับแปดสอง มามืดวันนี้ผมให้เก้าไป ผมปล่อยสายด่วนให้สายด่วน สายที่ไม่ด่วน หกศูนย์ห้านะเห็นไหมครับก็จะเป็นเลขธูปที่ผมจุด จำได้ไหมหกศูนย์ห้านะครับก็จะเป็นเลขธูปที่ผมจุดส่วนห้าแปดสามนะก็จะเป็นเลขยายนะครับส่วนหนึ่งเก้าเก้าเป็นเลขธูปวัดเขาช่องลมส่วนอันเนี้ยคือผมกลับจากตรงนี้ถ้าคิดว่ามันซื้อไม่ได้ก็ซื้อแค่หกศูนย์ห้าส่วนวันนี้ม้ามืดเป็นเลขเก้า ม้ามืดเป็นเลขเก้าครับวันนี้จะให้เก้าเจ็ดเก้าแปดไอ้เก้าเจ็ดแปดเก้าเก้าหกแล้วก็หกห้าให้แค่นี้ครับ เก้าเจ็ดมีอยู่ในชุดแล้วครับแปดเก้าก็มีอยู่ในชุดครับส่วนเก้าหกจะเป็นเลขเด่นอยู่บนนะครับหกห้าก็จะเป็นมาจากตรงนี้เอามาจับให้หนึ่งตัวนะครับเนี่ยเนี่ยสายด่วนนะให้เก้าครับเก้า สายด่วนฟันไปที่เก้าไม่ด่วนหรอกอันนี้ก็คือให้ไปหมดแล้วอันนี้เลขยายอันนี้เลขวัดเขาช่องลมอันนี้ก็คือจะเป็นเลขปิงปองที่มันชนกันนะครับ แต่ถ้าจะไปตัดเล่นเอาไปตัดเอาเองนะครับแต่ว่า ถ้าตัวที่คัดมาแล้วก็จะมีเก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเจ็ด แปดเก้า เก้าหกแล้วก็หกห้านะครับ